จะวอนคอยตายยังไงใจเธอก็คงไม่เปลี่ยนเธออยากไป ฉันคงต้องปล่อยเธอเก็บของเธอไปเหลือไว้เพียงแค่ความขมขื่นทำได้ไง โอ้ baby บอกฉันหน่อยเธอบอกว่าเสียใจที่ทำไปไม่เคยต้องการทำร้ายให้ฉันต้องเจ็บ เธออยากให้ฉันเข้าใจลากกระเป๋าเตรียมจะไปแล้วเธอก็บอกว่าเคยรักฉันมากเท่าไรก็จะยังรักตลอดไป Oh baby baby ถ้าเธอคิดว่าเธอไม่รักและไม่เหลือเยื่อใย ได้โปรดอย่าคลาคลาคลาทำให้ฉันหวั่นไหวจะทิ้งกัน จะพูดว่าเธอยังรักฉันทำไม พูดทำไม เพื่ออะไร Listen จำได้ไหมวันที่เราเคยให้คำมั่นสัญญาจะจริงใจ โอ้เราเข้าใจแต่วันนี้เธอมีอะไรที่เธอปิดบังใช่ไหมเธอมีใคร คิดว่าฉันไม่รู้หรือยังไงลากกระเป๋าเตรียมจะไปแล้วเธอก็บอกว่าเคยรักฉันมากเท่าไรก็จะยังรักตลอดไป Ooh baby baby ถ้าเธอคิดว่าเธอไม่รักและไม่เหลือเยื่อใย ได้โปรดอย่าคลาคลาคลาทำให้ฉันหวั่นไหวจะทิ้งกันจะพูดว่าเธอยังรักฉันทำไม Ooh baby
วันนี้นะครับพวกเราอาสามูลนิธิป่อเต็กตึ๊งจุดสน.ลาดพร้าวและสน.บึงกุ่มนะครับได้เดินทางมาสุสานมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งนะครับเป็นสุสานเก็บศพไร้ญาติของมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งนะครับพวกเรามาทำความสะอาด บนหลุมศพนะครับ ที่มีเถาวัลย์แล้วก็หญ้าที่ปกคลุมไว้อยู่บน บนหลุมศพนะครับ เพราะว่าที่นี่เก็บศพไว้ ประมาณ สี่พัน กว่าศพนะครับ ก็ วันนี้พวกเรา เดินทางกันมาตั้งแต่กรุงเทพจากกรุงเทพประมาณ สามสิบ กว่านายนะ มาช่วยกัน
Baby พูดทำไม อู้ อย่าพูดว่ารักกันถ้าเธอคิดจะไป
นอกจากพวกเราอาสามูลนิธิป่อเต็กตึ๊งจุดสอนอลาดพร้าวบึงกุ่มแล้วนะครับ ยังมีประชาชน อาสามาช่วยพวกเราด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูมาสัมภาษณ์ความรู้สึกเขากัน
โอ้แล้วไม่บอก
เอาอีกไหมครับ
เอาอีกแล้วกลัวที่ไหน
วันนี้ตั้งใจมันจะจะมาทำอะไรเนี่ย
ทาสี โดนหลอกไม่ใช่เรื่องงาน
มาทำอะไรเนี่ยตอนเนี้ย
เนี่ย ถางหญ้าอยู่เนี่ย
เขาเรียกว่าคาดไม่ถึง
ตะกี้ตะกี้ไม่ได้ใช้คาดด้วย
เมื่อกี้ใช่อะไร
ใช้นี่ ใช้เกือบหมดแล้ว
พี่พี่
เหลืออย่างเดียวเข็น ขนหญ้าขึ้นกระบะ
อันนี้ผู้ร่วมชะตากรรมใช่ไหม
วันนี้นะครับมีคน ขอไว้นะครับว่าถ้าแดดไม่ออกนะฮะ จะวิ่งรอบสุสานนะครับสองรอบนะครับ วันนี้อากาศค่อนข้างดีนะฮะ แดดไม่ค่อยแรงนะฮะ พี่หนุ่ม พร้อมยังอ่ะ
ยัง
นี่น้อยเนาะถือว่าอากาศ
พยานเขาเยอะแยะ
ตอนนี้ไม่มีแดดนะครับ ดูดูท้องฟ้านะครับ
ไม่วันนี้ไม่มีแดด วันนี้ไม่มีแดดเชื่อเหอะ
เออ
เพราะว่ามี่มาทำบุญ
เนี่ยครับ
จะไม่มีแดด
พยานเขาเยอะแยะ
จะไปง้อเพื่อใคร เธอจะไป ไม่ต้องพูดออกไป
วางเลยพี่วางเลย
I see you've got all your bags packed up and ready to leave. And I know that before you
เพื่อเพื่อพี่น้องเลยเพื่อพี่น้อง
เพื่อพี่น้อง
ไม่สู้
เพื่อพี่น้อง
เมาไม่สู้
รอบสุสานรอบเดียว
รอบล็อก
รอบเดียวพี่
รับรองว่าพี่ รับรองว่าพี่มีคน
ไปกับผมไหมล่ะ เดี๋ยวดูเดี๋ยวจะมีเดี๋ยวเดี๋ยวตาม
สู้เลยพี่
เพื่อนน้อง
ดิ
เราไม่สู้เอาพวกเราเดี๋ยววันนี้จะมีคนวิ่งให้พวกเรานะครับ พร้อมยังพร้อมยังยาดมพร้อม
แอมโมเนียพร้อม
เป็นลมแล้ว
เปพร้อมยัง
เป๊ะเอาใส่รถดำเอา
ใส่รถดำนะครับพี่รถดำนะ
เอายังพี่หนุ่ม เร็วพี่หนุ่มเย็นนะทุกคนเป็นพยานนะ
มันจะมีแรงหรือเปล่าตอนเย็นน่ะ
พร้อมยังอ่ะพี่
ยัง
ถ้าตอนนี้ยังได้พักนะ
เร็วดิโหที่ลาดพร้าวเสียหน้าเนี่ยไม่เป็นสัจจะเนี่ย
นี่สิบเอ็ดโมงนะแล้วเดี๋ยวจะวิ่ง
ไหนอีกไหนอีก
อ่ายังไงเนี่ยพี่หนุ่ม เขาได้ยินกันหมดอ่ะพี่
เอารอบไหนเอารอบไหนอ่ะ
เอารอบนี้ก็ได้รอบนี้
รอบ
นี้แหละ
รอบหน้า
รอบนี้รอบสุดท้ายแล้ว
รอบหน้าสองรอบนะ
รอบหน้าสามหน้า
I don't want to hear it.
Ooh baby baby ถ้าเธอคิดว่าเธอไม่รักและไม่เหลือเยื่อใย ได้โปรดอย่ารักรักรักทำให้ฉันหวั่นไหวจะทิ้งกันอย่าพูดว่าเธอยังรักฉันได้โปรดเธอ baby oh baby เธอไม่รักและไม่เหลือเยื่อใย Oh รักรักรักทำให้ฉันหวั่นไหวจะทิ้งกัน เธอพูดว่าเธอยังรักฉันทำไม พูดทำไม
วิ่งวิ่งวิ่ง
ว่ารักเพื่ออะไร
ขอบคุณครับ
Oh yeah จะพูดว่าเธอยังรักฉันเพื่ออะไร เพื่ออะไร อย่าพูดคำคำนั้นจะได้ไหม
โลโก้โลโก้